สบายดีทุกคนสบายดีกันยามเช้าๆเด้อทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับน้องลี่กับบรรยากาศนี้มืดครึ้มเนาะฝนตกปล่อยๆแล้วก็เมื่อคืนนี้ตกแห้งแล้วมาตอนนี้ก็คือตกอยู่หน่อยนึงเนาะมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูแปลกๆกินก่อนไปเวียงจันทน์เด้อทุกคน ซึ่งมื้อนี้เป็นวันที่8เดือนพฤษภาเนาะน้องลี่จะเดินทางไปเวียงจันทน์กับแม่น้องป่านแล้วก็ น้องปานเนาะน้องลี่ฮันสิไปเฮียน และน้องปานกับแม่ฮันสิไปธุระหน่อยนึงเนาะแล้วมื้อนี้น้องลี่ก็เลยว่าสิมาเฮ็ดเมนูแปลกๆให้พ่อกับแม่กินแล้วก็ให้พี่ๆ FC เบิ่งเนาะเฮ็ดเมนูอาหารให้ พ่อกับแม่กิน ครั้ง สุดท้ายก่อนไปเวียงจันทน์ <laughs> มื้อนี้แม่บ้างก็บ่สบายแด้ทุกคนแบบเที่ยวทองเมื่อคืนเลยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นย้อนอีหยังก็คือว่าแบบบ่ได้กินส้มบ่ได้กินอันนั้น น่าจะเป็นแบบ ท้องอันเดียวก็แม่
ท้องเสีย
ฮะ
ท้องเสีย
ท้องเสียนะจ๊ะทุกคน อยู่ลาวนี้จะเอิ้นมาเที่ยวท้องเนาะเดี๋ยวจักหน่อยน้องลี่สิเอาให้เบิ่งเด้อเนาะว่าเมนูที่เฮาสิเฮ็ดหันแม่นเมนูอีหยัง ก่อนอื่นก็ต้มน้ำไว้ก่อนเพื่อให้แบบบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลา น้องลี่ตอนแรกว่าสิ ขี่รถคิวไปเด้อน้องลี่ขี่รถคิวไปตอนแรกว่าสิไปเที่ยวเช้าเที่ยว8 โมงหันเที่ยว8 โมงแม่นไปลงคิวสายเหนือ สายใต้ซึ่งจะไกลจากเฮือนของเอื้อยที่จะมาฮับหันค่อนข้างไกลแล้วบัดนี้ก็เลยว่าเปลี่ยนใจสิไปขี่รถไปลงคิวสายเหนือหันเพราะว่ามันไกลกับเฮือนซึ่งคิวสายเหนือหันสิออกประมาณ 11 โมงนี่แหละออกจากลองซานไปฮอดเวียงจันทน์เนาะออกจากลองซาน 11 โมงไปฮอด เวียงจันทน์คิวสายเหนือกะน่าจะประมาณ5 หา 6 โมงเนาะอิงตามโซเฟอร์เพิ่นแล่นรถซึ่งมื้อนี้ฝนตกแนวนี้เพิ่นก็น่าจะแล่นช้าแล้วก็น่าจะนานฮอดหน่อยนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวน้องลี่จะ <coughs> ถ่ายคลิปให้พี่ๆ FC เบิ่งเด้อเนาะว่าค่ารถทันเท่าใดแล้วซึ่งแบบช่วงนี้น้ำมันขึ้นแฮงแล้วก็อยู่ลองซานนี่ก็อึดอีกเนาะ แบบแพงแล้วยังบ่แพงยังบ่พอได้ทุกคนแบบยังบ่มีค่าอีกค่ะนะ เนาะน้ำมันก็ขาดอีก แล้วก็เลยเฮ็ดให้ ค่ารถก็น่าจะขึ้นเนาะนี่ซึ่งเมนูมื้อนี้ที่น้องลิสิมาเฮ็ดก็คือ แกง ต้ม เขียดกระตัน แม่ล่ะแม่
อืม
บ่เป็นอึ่งติอันนี้
บ่
อันนี้ซีนเขียดกระตันเด้อทุกคนซึ่งตัวอึ่งหั่นกะลักษณะคือกันนี่แหละแต่ว่าตัวใหญ่กว่านี้เนาะมันกะซีน้อยๆเตี้ยๆคือกันนี่แหละอันนี้แต่อันนี้เอิ้นเขียดกระตัน แบบตัวที่ฮ้องดังๆอะไรทุกคน อยู่ เดี๋ยวจักหน่อยน้องลี่พาไปฟังเสียงมันเด้อเนาะ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังฮ้องอยู่เนาะ อันนี้ก็คือพ่อไปเก็บเอามามื้อเช้านี้ เพราะว่าฝนตกดีเนาะ อันนี้ก็คือเขียดอีโม่ ตัวยาวๆ เนาะ ตัวมันก็สิยาวๆ แนวนี้ทุกคน เดี๋ยวน้องลี่ก็สิมาเฮ็ดกันเลย ซึ่งก็บ่เคยแบบ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ แล้วก็บ่เคยอันกิน เพราะว่าไม่ชอบกิน ก็เลยไม่กิน แต่ว่าเทื่อนี้สิมาเฮ็ดนะจ๊ะ ผงชูรสลงไป แบบคนลาวนี่นะทุกคน สิแบบขาดบ่ได้เลยนะ ผงชูรสตัวนี้นะ ขาดบ่ได้เลย แบบกินเปลืองอีก ถ้าเป็นเกลือตัวนี้กะสิบ่ค่อยเปลือง เกลือเนี่ย แบบโดนๆ จึงได้ซื้อ แล้วก็ราคาบ่แพง ผงชูรสนี่แม่นถุงหนึ่ง 12,000 ละ แล้วก็หัวตะไคร้ หัวตะไคร้ที่เราเอามาเตรียมไว้ นี่ แล้วก็ปลาแดกใส่บ่แม่ ปลาแดกใส่ ปลาร้า ตอนนี้กะใส่ปลาร้าลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วกะน้ำกะฟดได้ที่แล้วทุกคน เดี๋ยวสิเอาตัวเขียดกระตันนี้ลงไปเลยเนาะ อันนี้หั้นถ้ามันยังอันแบบเฮาจับมาถ้ามันยังบ่ตายเด้ทุกคน แล้วเฮาก็เลยว่าได้ใส่อันเอาเกลือใส่เนาะ วิธีอันนั้นมันก็เอาเกลือใส่ แล้วก็สั่นๆๆ นะ มันก็สิบ่ดิ้นเนาะ <coughs> ซึ่งอันนี้นี่เฮาบ่ท่าได้ใส่ขี้ก็ได้ทุกคน บ่ท่าได้ใส่เอาอันไส้มันออกก็ได้ ลงไปเลย นี่เมนูนี้ คนที่มักนี่ก็มักแท้ๆ ได้น้อยเดียวประมาณ 20 ปลายตัวนี่ได้ทุกคน เฮาสิต้มใส่ส้มเนาะ สิต้มใส่ส้มป้อย เฮ็ดจักหน่อยน้องลี่สิเอามาให้เบิ่งเลยเนาะ นี่ แล้วก็งวมไว้เนาะ เอ้ย ดังใส่เตาอันนี้รู้สึกว่าโคตรประหยัดเลยทุกคน นี่ ฟืนสองดนสามดนกะดังได้ละ แต่ว่าดังใส่อันนั้นนี่ โอ้โห ไม่ไหวเลย อันนี้ก็คือฟืนตั้งแต่น้องลี่ไปเอา ยังบ่หมดเนาะ โอเคไป เดี๋ยวน้องลี่สิพา FC ไปฟังเสียงอัน ตูกระตันตัวที่น้องลี่กำลังต้มอยู่ฮะเนาะ ไป เดี๋ยวไปฟังเสียงนำกันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้ก็คือ บางทีก็ได้ยินเนาะอยู่นี่อยู่กองบางทีก็ได้ยิน พ่อลงมาจับอยู่แคมนอกนี่แหละ ซึ่งโตอันนี้นี่นะมันซีแบบ โตมันน้อยๆก็ยากแต่เสียงมันโคตรดังเลย นี่ทุกคน ฟังเด้อเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่กล้องสิได้ยินบ่เสียงมันกะ ประมาณนี้แหละทุกคน โคตรดังเลย ซึ่งเฮือนน้องลี่อยู่นี่ มันฮ้องอยู่นี่ ซึ่งแต่ละคืนก็สิได้ยินเสียงมันฮ้องอยู่นี่ก้อมนอน <laughs> ถ้ามื้อใดฝนตกเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งตอนแบบมันสุกกันเลยเนาะสิเป็นใดๆน้องลี่ก็บ่เคยกินจักเทื่อเนาะ เดี๋ยวสิให้แม่บางซิมให้ FC เบิ่งซึ่งน้องลี่บ่มักกินเขียดบ่มักกิน ซีนบ่มักกินอะไรที่มันแปลกๆหั้นนะแล้วก็เลยว่าบ่กินเดี๋ยวสิให้แม่บางมากินให้ FC เบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าแม่สิกินได้บ่เนาะเพราะว่าแม่กะทอกท้อง ทายสะดวกนะทุกคน โอเค เดี๋ยวมาท้าเบิ่งตอนนั้นสุกกันเลยเนาะ
แล้วเอาหัวข้าว
นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือต้มโดนเติบละนี
ขวดที่ไปนะขวดที่ออกไปพุ่น
่ แล้วก็
ขวดไปพุ่นไม่ขวดออกมานี่
เอาส้มอันนี้ใส่เลยทุกคน อันนี้ส้มเอิกหรือว่ามะเขือขายอะไรเนาะ
หันไปพุ่นนะมานี่ ใช่กับห้อนกับแห้งนั่นน่ะนี่
เพราะว่าว่าสิเอาส้มติ้วใส่ละแต่ว่าบ่มีเนาะ แล้วก็เลยว่าได้เอาอันนี้ใส่แทนนี่แล้วก็ ตัวอันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้แหละ
ขวดไปพุ่นอย่าให้ลูกโดดโผล่มาพี่ขวดไปพุ่นน่ะ
นี่ทุกคนในที่สุดก็สุกแล้วเนาะ
ปาน
แต่ว่าคือซี
เอาโทรศัพท์อยู่บ่นอนไม่ตู้มาเฮ้ยได้ไป
บ่ทันได้กินดอกทุกคน นี่เพราะว่าตอนนี้
เปาจะไปย่ำนะบ่นอน
พ่อกะ ไปอันพ่อกะกำลังไป โซนเบี้ยอย่างอยู่เนาะ อันนี้แม่นเฮ็ดไว้ให้พ่อกินแม่บางก็กินบ่ได้ทอกทองน้องลี่ก็บ่กิน นี่ กะประมาณนี้แหละทุกคนกะ แล้วละกะต้มให้มันเปื่อยแล้วละกะปรุงแล้วกะซอยหอมใส่เนาะ นี่ เมนูมื้อนี้กะอันนี้ก็คือเสฉวนอาหารของน้องลี่ กินบ่หมดเนาะนี่ก็คือจืนป่า เฮือนครัวเฮากะเปียกหมดฝนตกเลยทุกคน ตอนนี้น้องลี่กะอาบน้ำเรียบร้อยห้างเครื่องเรียบร้อยเกี่ยมซีออกไปเวียงจันทน์แล้วเด้อทุกคนกะยังไงก็ฝากทุกคนติดตามเด้อเนาะเดี๋ยวมาท่าเบิ่งชมคลิปหน้าเนาะว่าน้องลี่ฮันซี ไป รถเที่ยวจักโมงแล้วกะราคารถที่เท่าใดสิแพงบ่กะ ถ้าเบิ่งถ้าติดตามชมคลิปหน้าเด้อทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่จะขอตัวลาไปก่อนเด้อเนาะเดี๋ยวสิขอตัวกินข้าวแล้วกะ เตรียมออกไปกันเลยเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องลี่เด้อเป็นกำลังใจให้ในทุกๆเรื่องเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย